เฮ้ยเฮ้ยแก เราเพิ่งไปงานแต่งงานที่ฟิลิปปินส์มา เจ้าสาวรวยมากๆเลยนะ ทำไมอ่ะ เออ ก็เขาใช้หอมแดงอ่ะ มันเกี่ยวยังไงวะ นี่นี่เขาบอกว่าหมดยุคใช้ช่อดอกไม้แล้ว แล้วตอนเนี้ยเจ้าสาวคนเนี้ยเขาใช้หอมแดงสี่กิโลแทนช่อดอกไม้นะ นี่ไม่ใช่กิมมิกนะ แต่เป็นการโชว์รวย เป็นงานแต่งงานที่เจ้าสาวอ่ะเขาเป็นครอบครัวที่มั่งคั่งเลยนะ แล้วก็เลี้ยงแขกอู้ฟู่ แล้วเธอก็ปิ๊งไอเดียที่จะใช้หอมแดงเป็นกิมมิคแทนช่อดอกไม้ เผยเรื่องราวของเอพิวไลกานะ สาววัย ยี่สิบแปด จากเมืองอิโลอิโลในฟิลิปปินส์นะ เธอเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าวสุดหล่อ แล้วก็ไม่ได้ใช้ช่อดอกไม้นะ จนเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลมาก เธอให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ถ้าใช้ดอกไม้อะสุดท้ายดอกไม้ก็จะเหี่ยวแห้ง แล้วก็โยนทิ้ง ดังนั้นเธอจะเอาหอมแดงมาทำเป็นช่อดอกไม้ แล้วก็มันเอาไปทำอาหารได้ด้วย ไม่ใช่แค่เธอที่ถือหอมแดงนะ เพื่อนเจ้าสาวก็ยังถือหอมแดงด้วย เพราะถ้าช่อดอกไม้ราคาปกติเนี่ยนะ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทไทย แต่ถ้าเธอใช้หอมแดงเนี่ย ก็จะลดลงมาครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ สี่พันแปดร้อย แล้วเธอก็จะประหยัดเงินด้วย และในพิธีไม่มีการโยนช่อดอกไม้นะ แต่จะเป็นการแจกหอมแดงแทน และหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ย เราก็จะมอบหอมแดงให้กับแขกแล้วก็เพื่อน เพื่อที่เอาไปใช้ได้แทนของชำร่วย เพราะว่าทำไมถึงโชว์รวยรู้ป่ะ หอมแดงในฟิลิปปินส์เป็นของมีค่านะ เนื่องจากวิกฤตราคาหอมแดงที่พุ่งสูง ราคาในไทยอ่ะ กิโลละ ห้าสิบเก้า นะ แต่ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมีราคาถึง สามร้อยหกสิบเอ็ด บาท เท่ากับว่าราคาหอมแดงอ่ะสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำของฟิลิปปินส์ แล้วก็แพงกว่าไก่หนึ่งตัวอีก นี่นะ แล้วก็หอมแดงอ่ะทำไมถึงแพงรู้ไหม เพราะว่าเขาไม่มีห้องเย็นสำหรับเก็บ แล้วก็ต้องการหอมเพิ่ม หลังจากโควิด ลักลอบขนหอมผิดกฎหมายด้วย เนื่องจากประเทศของเขาอ่ะขาดหอมนะ เออเอองั้นพรุ่งนี้ไปตลาดกว้านซื้อหอมแดง ไปให้สาวฟิลิปปินส์กันดีกว่า เออไปดิ